นี่คือกำชัยค่ะ กำชัยเป็นหนุ่มหน้าตาดี เสียงกรี๊ดของสาวๆ คือสิ่งที่เขาอ่ะ ชินมากเวอร์อุ๊ย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ฮอตแค่ไหนอ่ะ ก็ดูในโทรศัพท์ของเขาสิคะ มีไลน์สาวๆอ่ะเป็นพันๆคนเลย แต่ว่านะคะ นั่นแหละค่ะ ผิดหวังแทบทุกราย
แอด คิว อาร์ Code ไหมครับ เพื่อความปลอดภัยที่มากกว่าของคุณเอง เพราะตอนนี้ Chevrolet มีบริการเรียกรถกลับทางออนไลน์ เพื่อตรวจสอบและปรับปรุงคุณภาพรถโดยผู้เชี่ยวชาญ ที่มั่นใจได้ถึงคุณภาพทั้งของอะไหล่และการบริการครับ
ออนไลน์ได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ เพียงแค่คุณลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ระบบกรอกหมายเลขตัวถังทั้ง สิบเจ็ด หลักให้ครบถ้วน คุณก็จะสามารถทราบสถานะของรถได้ไม่ยาก ถ้าสีเขียวคือไม่มีการประกาศเรียกตรวจสอบ ถ้าสีเหลืองคือไม่สามารถตรวจสอบได้ เนื่องจากกรอกเลขไม่ครบถ้วน หรือเป็นรถรุ่นก่อนหน้าปี สองพันห้า และถ้าเป็นสีแดงก็คือต้องรีบนำรถไปที่ศูนย์บริการ Chevrolet เพื่อปรับปรุงคุณภาพได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองที่ไหนก็ได้ครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่กำชัย แอด คิว อาร์ Code แล้วไม่ถูกทิ้ง แถมยังทำให้ชีวิตง่ายและก็ปลอดภัยมากขึ้น
ขอบคุณมากครับ
เช็คชัวร์เช็คฟรี เช็คคุณภาพรถคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท chevrolet ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช คอมพลีทแคร์ เพื่อการขับขี่ที่สะดวกสบายและความปลอดภัยที่มากขึ้น